วันนี้ของเยอะไหมครับของ Apple
อ๋อ เยอะมากเลยครับ เอาง่ายๆทุกปีเลยครับ
ขอบคุณครับ
ขายดีทุกปี
ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ iPhone ปีนี้จัดมา สอง รุ่นครับ ก็คือจะเป็นตัว iPhone 17 Pro แล้วก็ตัว iPhone Air เมื่อกี้ก็ได้ทำการ unbox ให้ดูแล้ว ของที่ให้มาในกล่องเนี่ยก็มีเหมือนเดิมนะครับ ก็จะมีสาย ยู เอส บี Type C ความยาว หนึ่ง เมตร แล้วก็จะมีคู่มือการใช้งาน ส่วนตัวรุ่น Pro นะครับ สิ่งที่ได้เพิ่มขึ้นมานิดนึงก็คือมีเข็มจิ้มซิมมาให้ครับ เพราะว่าตัว iPhone 17 กับ สิบเจ็ด Pro ที่ยังขายในประเทศไทยเนี่ยยังมีถาดใส่ซิมอยู่นะครับ ยังสามารถใส่ซิมแบบ Physical ได้ แต่สำหรับตัว Air เหมือนกันทั่วโลกนะครับ ก็คือจะเป็น eSIM only นะครับ ก็เลยจะไม่ได้มีตัวเข็มจิ้มซิมมาให้ เพราะว่ามันไม่มีถาดใส่ซิมนะครับ โอเค ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูรอบๆเครื่องกัน เริ่มจากตัว iPhone 17 Pro นะครับ สำหรับตัว สิบเจ็ด Pro ปีนี้ผมก็จัดมาเป็นสีเงินนะ เพราะว่าทำใจสีส้มคอสมิกไม่ไหวจริงๆ แล้วผมก็เป็นสาวก iPhone สีขาวนะครับ ก็ตั้งแต่ สิบห้า สิบหก มาผมก็ใช้เป็นตัว iPhone สีขาวเนี่ยแหละ ผมว่ามันคลีนดีนะครับ แล้วก็เออมันมันไม่ร้อนอ่ะ มันไม่ดูดความร้อน ถ้าเป็นแบบว่า iPhone สีดำอ่ะ มันก็จะดูดความร้อนนะครับ ทำให้เครื่องร้อนไปอีก ก็เลยใช้สีขาวมาเรื่อยๆนะครับ สำหรับปีนี้ iPhone สีขาว Apple เรียกว่าสีเงินนะครับ แค่สีเงินเลย ก็ถามว่าเป็นยังไงนะครับ สำหรับสีเงิน ผมว่ามันก็ดูไม่ค่อยโปรเท่าไหร่อ่ะ มันเหมือนกับ iPhone รุ่นแบบ iPhone เจ็ด นะครับ ที่เป็นเอ่ออลูมิเนียม ตัวนี้ก็วัสดุคล้ายๆกันเลย แต่ผมว่าความเนียนเนี่ยอาจจะเนียนมากกว่าสมัยตัว iPhone หก iPhone เจ็ด นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัวอลูมิเนียมแบบ Unibody ก็คือขึ้นรูปจากอลูมิเนียมแบบชิ้นเดียวนะครับ แล้วก็ค่อยมาขึ้นรูปเอ่อทำให้มันเป็น shape ของ iPhone ซึ่งรุ่นนี้ที่เขาเน้นมากเลยก็คือเรื่องของการระบายความร้อนนะครับ แล้วก็อลูมิเนียมเนี่ยก็สามารถนำความร้อนระบายความร้อนได้ดีกว่าไทเทเนียมถึงแบบ ยี่สิบ เท่านะครับ ตรงนี้ผมก็แอบเสียดายนิดนึงนะที่ iPhone รุ่นแพงเนี่ยเปลี่ยนวัสดุกลับมาเป็นตัวอลูมิเนียม เพราะว่าตั้งแต่ iPhone สิบ น่ะก็ใช้มาเป็นสแตนเลสแบบเกรดการแพทย์อะไรก็ว่าไปนะครับ แล้วก็ตัว iPhone สิบห้า กับ สิบหก Pro เนี่ยก็ใช้เป็นไทเทเนียมด้วย ใช้เป็นไทเทเนียมเกรดห้า ซึ่งไทเทเนียมเนี่ยผมชอบมากเลยคือมันทนนะครับ มันแข็งมาก ใช้มา สอง ปีนะครับ ก็คือเครื่องยังไม่มีรอยอะไรเลย แล้วผมก็ใช้เป็นเคสแบบเปิดแบบนี้ด้วยนะ ด้านล่างอย่างเงี้ย มันก็ไม่มีอะไรกัน ผมก็ใส่มาในกระเป๋านะครับ พวกเศษเหรียญหรือว่ากุญแจมันมาขูดมาขีดเนี่ยก็คือไม่มีรอยเลยแบบทนมาก แต่ถ้าอลูมิเนียมเนี่ยถ้าใครเคยใช้ iPhone มาก่อนก็คือจะรู้นะครับว่ามันโดนเคสกัดได้ค่อนข้างง่าย แล้วมันก็จะเป็นรอยจุดๆๆเต็มไปหมดนะครับ อันนี้ก็ต้องระวัง แล้วก็อลูมิเนียมมันเป็นโลหะที่เนื้อค่อนข้างอ่อนนะ ถ้าเกิดว่าตกมาทีเนี่ยบุบแน่นอน แต่นี่ก็คงเป็น trade-off ที่ต้องแลกมานะกับการระบายความร้อนที่ดีขึ้นทำให้โทรศัพท์มัน performance ดีขึ้น ส่วนสำหรับ iPhone Air ปีนี้ผมสั่งมาเป็นสีฟ้า sky blue ผมแกะมาแล้วเนี่ยผมก็เอ๊ะ ผมสั่งผิดหรือเปล่า คือมันไม่ค่อย blue เท่าไหร่นะครับ มันออกจะแบบแทบจะสีขาวเลยอะดูดิ ผมว่ามันมันคือสีขาวนะครับ มันฟ้าแบบนิดเดียวอะนิดเดียวจริงๆ แทบจะดูไม่ออกนะครับ จะมีแค่ตรง rail ไทเทเนียมด้านข้างนะครับ ที่พอโดนแสงแล้วเนี่ยมันจะฟ้าๆนิดหน่อยนะครับ นอกนั้นเนี่ยแทบจะไม่รู้เลยว่านี่คือสีฟ้า สำหรับตัว Air เนี่ยวัสดุก็ยังเป็นไทเทเนียมอยู่ ซึ่งมันก็ make sense อยู่แล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าจะไปใช้วัสดุอย่างอื่นที่มันจะแข็งแล้วก็เบาขนาดนี้มันก็คงไม่มีตัวเลือกอื่นแล้วนอกจากไทเทเนียม ถามว่าดีไซน์เป็นยังไงนะครับ iPhone Air ผมว่าก็ค่อนข้างสวยเลยนะ จับถือเนี่ยก็คือรู้สึก เออ มันไม่รู้อะมันสวยอะมันไม่เคยมี iPhone ที่บางขนาดนี้มาก่อนนะครับ โอเค ถ้าเอามาเทียบกันนะครับ ระหว่างตัว iPhone 17 Pro กับ iPhone Air ก็จะเห็นนะครับว่าตัว iPhone Air เนี่ยหน้าจอจะใหญ่กว่า สิบเจ็ด Pro หน้าจอจะอยู่ที่ หกจุดสาม นิ้ว แล้วก็ Air จะอยู่ที่ หกจุดห้า นิ้ว แต่ว่า Air เนี่ยยังใหญ่ไม่เท่ากับตัว Pro Max นะครับ ถ้า Pro Max เนี่ยจอจะอยู่ที่ หกจุดเก้า นิ้ว ก็จะใหญ่กว่าตัว Air ทั้ง สอง ตัวนี้สิ่งที่ได้มาเหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นกล้องหน้าแบบ Center Stage กล้องหน้าก็จะเป็นแบบกว้างขึ้นนะ สามารถเก็บแบบแนวตั้งแนวนอนได้ เพราะว่าตัวเซ็นเซอร์มันเป็นเซ็นเซอร์แบบสี่เหลี่ยมนะครับ สี่เหลี่ยมจัตุรัส แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆนะครับ ตรงส่วนกล้อง กล้องของ iPhone Air เนี่ยจะอยู่ด้านซ้ายนะครับ ส่วนกล้องของ iPhone ปกติที่เป็น Dynamic Island เนี่ยจะอยู่ด้านขวา อืม สลับด้านกันนิดหน่อย แล้วก็สำหรับรุ่น Pro ถ้าเราไปเทียบตัวรูลำโพงนะครับ หรือว่าตัว earpiece กับรุ่นก่อนหน้าเนี่ย ตัวของ สิบเจ็ด Pro จะมีตัว earpiece ที่ใหญ่ขึ้น เพราะฉะนั้นการที่มันจะได้เสียงแบบสเตอริโอเนี่ยมันน่าจะทำได้ดังมากขึ้นนะครับ พูดถึงลำโพงก็มีอีกเรื่องหนึ่งเหมือนกันที่ตัว Air เนี่ยไม่เหมือนกับรุ่นอื่นนะครับ ก็คือมีลำโพงแค่ตัวเดียว แล้วก็ลำโพงตัวเดียวนั้นอ่ะมันก็คืออยู่ด้านบนตรงนี้นะครับ ด้านล่างตรงพอร์ตชาร์จจะมีแค่รูไมโครโฟนนะครับ ไม่มีลำโพงแต่อย่างใด แล้วก็สำหรับตัว Camera Control นะครับ ก็ยังให้มาทั้ง สอง รุ่นเหมือนกันตัว สิบเจ็ด Pro นะครับ แล้วก็ตัว iPhone Air ก็ยังมีตัว Camera Control เหมือนกัน แต่ตัว Camera Control ของตัว iPhone Air มันจะใช้ยากหรือเปล่านะครับ เพราะว่าเครื่องมันก็ค่อนข้างบางนะครับ ซึ่งปกติเราก็ไม่ค่อยได้ใช้กันอยู่แล้ว แล้วก็ยิ่งมีความบางอีกเนี่ย กดยากมากๆนะครับ สัมผัสยากมากๆ ก็ผมว่า Apple อ่ะถอด Camera Control ออกก็ได้นะครับ ขอแบตเพิ่มอีกสัก สองเปอร์เซ็นต์ก็ยังดีนะ ต่อไปสำหรับด้านหลังของเครื่องปีนี้ Apple ก็ได้บัญญัติศัพท์ใหม่มาอีกแล้วนะครับ ก็คือตรงส่วนกล้องตรงนี้เนี่ยเรียกว่า plateau plateau หรือว่าที่แปลว่าที่ราบสูงนะครับในภาษาอังกฤษสำหรับตัวส่วนกล้องของ สิบเจ็ด Pro ก็จะมีการย้ายแฟลชย้ายตัวไมโครโฟน ย้ายตัว LiDAR นะครับขยับออกห่างแล้วก็ขยายให้มันใหญ่ขึ้น แล้วก็ถ้าสังเกตดีๆนะครับจะเห็นว่าไอ้ส่วนด้านบนเนี่ยมันยกสูงขึ้นมานะครับ มันไม่ใช่ตัวแบบอลูมิเนียมแบบเนื้อเดียวกับตัว body นะ มันจะมีแบบเออช่องว่างเล็กๆนะครับ ที่มันเป็นวัสดุอะไรบางอย่างอะที่เขาคั่นไว้นะครับ เห็นไหมแบบนี้นะครับ มันจะคั่นไว้รอบเลย แล้วก็จะมีตัดตรงนี้นะครับ ซึ่งตรงส่วนที่มันตัดตรงนี้นะครับ มันก็คือเสาอากาศของตัว iPhone นั่นแหละ เอาไว้รับสัญญาณอินเทอร์เน็ต รับสัญญาณ Wi-Fi จี พี เอส ต่างๆนะครับ ก็บริเวณนี้ แล้วก็ถัดลงมานะครับ ตรงด้านล่างตรงนี้ที่เป็นตำแหน่งของ MagSafe ในปีนี้ครับ วัสดุตรงนี้เนี่ยก็เป็นกระจกนะ และความกวนของตัว iPhone 17 Pro นะครับ ก็คือปกติแล้วเนี่ย ตัวโลโก้ Apple อ่ะ มันจะอยู่กึ่งกลางของตัวแม่เหล็ก MagSafe พอดีนะครับ เนี่ย เราใส่เคสไปแล้ว มันก็จะอยู่ตรงกลางนะครับ โลโก้ Apple ก็จะอยู่ตรงกลางแบบนี้ แต่ว่าสำหรับตัว สิบเจ็ด Pro อ่ะ มันไม่ใช่อย่างนั้นครับ คือตัวแม่เหล็กอ่ะยังอยู่ตรงกลางเครื่องนะ อยู่ตรงประมาณนี้ นี่ ถ้าเราเอาแผ่นเช็คแม่เหล็กส่องดูนะครับ ยังอยู่ตรงจุดศูนย์กลางเครื่องเหมือนเดิม แต่ว่าโลโก้ Apple อยู่ตรงกลางของตัวแผ่นกระจกตรงนี้นะครับ ทำให้เวลาที่เราใส่เคสใสเนี่ย มันจะมีปัญหาก็คือโลโก้ Apple มันไม่อยู่ตรงกึ่งกลางของวงกลมแล้ว อันนี้ใครที่แบบเป็น โอ ซี ดี หรือว่าเป็น perfectionist เนี่ยก็คือคงแบบกรีดร้องกันนะครับ ทำไมไม่เอาโลโก้ขยับขึ้นไปข้างบน ซึ่งผมเนี่ยก็เป็นสาวกเคสใสด้วยนะครับ โดยเฉพาะเคสใสของ Apple โดยปกติแล้วเนี่ยเคสใสของ Apple ก็คือจะเป็นสีใสทั้งอันแบบนี้นะครับ มีแค่ตรงแม่เหล็ก MagSafe ที่จะเป็นสีขาว ผมก็เลยลองสั่งของตัว iPhone 17 Pro มานะครับของ Apple เหมือนกัน เรามาดูกันว่าใส่แล้วจะเป็นยังไงสำหรับเคสใสของ iPhone 17 Pro ในปีนี้นะครับ Apple ก็เลยแก้ปัญหาด้วยการทำทั้งหมดเนี่ยให้มันเป็นสีขาวทึบหมดเลยนะ เราจะได้ไม่เห็นนะว่าตรงแม่เหล็กเนี่ยมันไม่ตรงกับเอ่อตรงโลโก้ Apple ก็น่าจะเป็นการแก้ปัญหาที่โอเคมั้ง ส่วนเรื่องของตัว Camera Control นะครับ ก็เหมือนเดิม ตรงนี้ก็จะเป็น Capacitive นะครับ ไม่ใช่เป็นแบบเจาะรูเหมือนแบบเคส Third Party อื่นๆ พอเราแตะแล้วเนี่ยการสัมผัสมันก็จะส่งกระแสไฟฟ้าเนี่ยมาที่ตัวปุ่ม Camera Control เหมือนกันโอเค เดี๋ยวมาลองใส่กัน ใส่เสร็จก็มีแอนิเมชันนะครับ เหมือนเคย อืม เคสปีนี้ผมว่าดูแน่นหนาดีนะ แล้วก็รู้สึกว่าปุ่มกดง่ายกว่ารุ่นก่อนๆ Camera Control ใช้ได้ตามปกติ ส่วนสำหรับ iPhone Air นะครับ ด้านหลังก็ไม่มีอะไรตัวโลโก้ Apple นะครับ ก็ยังอยู่กึ่งกลางของตัวแม่เหล็ก MagSafe iPhone Air เนี่ยอย่างที่เราเห็นกันนะ ก็คือจะมีแค่ตัวกล้องเดียว แล้วก็ ซี พี ยู ทั้งหมดเลยเนี่ย มันจะอยู่ในส่วนนี้นะครับ ส่วนที่เป็นตัว plateau หรือว่าตัวส่วนกล้องด้านบนตรงนี้ เออ อันนี้เนี่ยผมก็ว่ามันเป็นอะไรที่มันท้าทายทางวิศวกรรมเหมือนกันนะ ในการที่ยัดพวก ซี พี ยู แล้วก็พวกระบบประมวลผลต่างๆเนี่ยเข้ามาอยู่ในบริเวณด้านบนนี้ทั้งหมด แล้วก็พื้นที่ด้านล่างตรงนี้นะครับ มันเป็นพื้นที่ของแบตเตอรี่เกือบทั้งหมดเลย แล้วก็สิ่งที่ผมสัมผัสได้นะครับ ตั้งแต่แกะเครื่องมาเลยก็คือด้านบนนี้เนี่ย เนื่องจากว่าหน่วยประมวลผลรวมทั้งกล้องเนี่ยมันมาอยู่ด้านบนหมดเลย เพราะฉะนั้นด้านบนตรงนี้เนี่ยมันจะค่อนข้างมีความร้อนนะครับ แล้วก็ตัวนี้ยังใช้เป็นวัสดุเป็นไทเทเนียมแล้วก็กระจก เพราะฉะนั้นการระบายความร้อนเนี่ยผมว่าตัวนี้ อาจจะค่อนข้าง challenge นะครับ ก็ต้องลองดูอะว่ามันจะไหวไหม โอเค เดี๋ยวผมก็ขอ set up แล้วก็ลองเอา iPhone ทั้งสองเครื่องนี้ไปใช้งานไปลองถ่ายรูปดูสักหน่อยนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง แล้วเดี๋ยวเรากลับมาใน part ของกล้อง แล้วก็เรื่องของการชาร์จพอร์ตต่างๆกันครับ โอเค ก็ไปลองใช้มาเรียบร้อยนะครับ ก็ค่อนข้างเซอร์ไพรส์พอสมควร เดี๋ยวเริ่มจากเรื่องของความร้อนกันก่อนนะครับ ก็อย่างที่เรารู้กันนะ ตัว สิบเจ็ด Pro เนี่ยเขาก็มีระบบระบายความร้อนแบบใหม่นะครับ แล้วก็เปลี่ยน body เป็นอลูมิเนียมเพื่อทำให้มันระบายความร้อนได้ดีขึ้น คือผมก็ลองถ่ายวิดีโอ สี่ เค หกสิบ แล้วก็ถ่ายนู่นถ่ายนี่ไปเรื่อยนะครับ ไม่ได้อยู่ในห้องแอร์ด้วย สิบเจ็ด Pro สบายๆครับ ถ่ายกลางแจ้งก็ยังไม่เจออาการลดแสงหน้าจอ ซึ่งถ้าเป็นรุ่นอื่นอ่ะพอเราเริ่มเปิดกล้องแล้วก็ใช้งานสัก สาม นาที ห้า นาทีอ่ะเราจับดูด้านหลังมันจะเริ่มรู้สึกแบบร้อนมือนะครับ แต่ว่าตัวเนี้ยไม่ร้อนแค่แบบรู้สึกอุ่นๆ เหมือนมันทำงานอยู่แค่นั้นเองนะครับ ไม่ได้แบบรู้สึกร้อนจนลวกมือแบบนั้น แล้วก็สำหรับตัว iPhone Air นะครับ ตัวนี้ค่อนข้างผิดคาดเลย ตอนแรกคิดว่ามันจะต้องร้อน มันจะต้อง throttle แล้วก็ลดแสงหน้าจออย่างไวแน่นอนนะครับ แต่ว่าเท่าที่ลองดูถ่าย โฟร์ เค ถ่ายรูปใช้งานทั่วไปนะครับนำทางอะไรบ้างนิดหน่อย ก็ยังไหวนะครับ ไม่ได้มีปัญหาเรื่องความร้อน ไม่ได้เจอแบบลดแสงหน้าจออะไร แล้วก็ความรู้สึกตอนจับถือใช้งานเนี่ยก็ไม่ได้รู้สึกว่าร้อนนะครับ สาเหตุหนึ่งเนี่ยก็น่าจะมาจากเพราะว่าพวกหน่วยประมวลผลต่างๆมันอยู่ด้านบนนะครับ แต่ว่าที่เราจับใช้งานอ่ะมันจะเราจับอย่างนี้ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ของแบตเตอรี่นะครับ มันก็เลยไม่ได้รู้สึกว่าร้อนมือสักเท่าไหร่ แล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของตัวชิปใหม่ด้วย เอ สิบเก้า Pro นะครับที่ค่อนข้าง efficient นะครับให้ประสิทธิภาพที่ดีความร้อนน้อย อันนี้ผิดคาดนะ ถึงแม้ว่าผมจะลองจับตรงส่วนด้านบนอยู่แล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันจะร้อนอะไรขนาดนั้น อันนี้เดี๋ยวลองใช้งานกันยาวๆก่อนครับ ต่อไปก็จะเป็นเรื่องกล้อง เดี๋ยวเรามาดูตัว iPhone Air กันก่อนแล้วกัน เพราะว่ามันมีกล้องเดียวนะครับ มีอะไรให้พูดน้อย ก็สำหรับตัวนี้เนี่ยบอกก่อนว่ามันคือกล้องที่ไม่ใช่มาจาก iPhone 17 Pro นะครับ มันจะเป็นกล้องที่มาจากตัว สิบเจ็ด ธรรมดา สเปคของกล้องของเขาเนี่ยก็จะเป็นตัว Fusion Camera นะครับ สี่สิบแปด เมกะพิกเซล ทางยาวโฟกัสอยู่ที่ ยี่สิบหก มิลลิเมตร เอฟ หนึ่งจุดหก แล้วก็ระบบ Stabilization นะครับ เป็น Sensor Shift แต่ว่าเป็น Gen หนึ่ง ซึ่งไม่เหมือนกับตัว iPhone 17 Pro กับ สิบหก Pro เพราะว่า สอง ตัวนั้นจะใช้เป็น Sensor Shift Gen สอง นะครับ ก็น่าเสียดายนิดนึงว่ามันเป็นกล้องของรุ่นธรรมดานะครับ ไม่ใช่กล้องของรุ่น Pro แล้วก็ข้อจำกัดของการมีเลนส์เดียวนะครับ แน่นอนว่าคุณไม่สามารถถ่าย telephoto หรือว่า Ultra Wide ได้อยู่แล้ว แต่อีกหนึ่งอย่างนะครับที่ถูกจำกัดเหมือนกันก็คือคุณไม่สามารถถ่ายแบบ macro ได้ คือมันก็ถ่ายได้ใกล้นะ ถ่ายได้ใกล้ประมาณนี้ ถือว่าโอเคมั้ง แต่ว่ามันจะไม่สามารถถ่ายแบบ ultra macro แบบถ่ายเกสรดอกไม้อะไรแบบเล็กๆได้นะครับ เพราะว่าในตัวเออที่มันเป็น macro เนี่ย มันจะใช้เป็นเลนส์ ultra wide นะครับ ที่จะสามารถเข้าใกล้ได้แบบใกล้สุดๆเลย ซึ่งมันก็จะมีอยู่ในตัว iPhone 17 ธรรมดา สิบหก ธรรมดานะครับ แล้วก็พวก iPhone Pro นะครับที่มีกล้อง Ultra Wide ประมาณนี้ครับคร่าวๆสำหรับกล้อง iPhone Air ส่วนสำหรับตัว iPhone 17 Pro จริงๆ ปีนี้ก็ไม่ได้มีอะไรให้พูดมากมายนะครับ เพราะว่ากล้อง Ultra Wide แล้วก็กล้อง main นะครับ กล้องหลักเนี่ยก็เหมือนเดิมนะครับ เหมือนกับ สิบหก Pro เลย ส่วนที่เพิ่มเข้ามาในปีนี้นะครับ ก็คือตัวเลนส์ Telephoto ที่ปีนี้ได้อัปเกรดจาก สิบสอง เมกะพิกเซล เป็น สี่สิบแปด เมกะพิกเซลแล้ว ตรงนี้ตอนที่ Apple เปิดตัวทุกคนงงกันหมดนะครับ เพราะว่า Apple บอกว่าเลนส์ Telephoto มันอะสามารถซูมได้ แปด เท่า แต่ แปด เท่าที่เขาว่ามันคือ แปด เท่าแบบ Optical Quality นะครับ ก็คือเป็นการ crop เพราะว่าเลนส์ Telephoto ของตัว สิบเจ็ด Pro เนี่ยจะเป็นการซูมแบบ Optical Optical แบบที่ชิ้นเลนส์จริงๆอ่ะอยู่ที่ สี่ เท่า แล้วที่ แปด เท่าเนี่ยก็คือการ crop เข้าไปนะครับ ซึ่งเป็นการ crop แบบ Quad Bayer Binning ก็จะเป็นการ group sensor นะครับ สี่ พิกเซลให้เหลือ หนึ่ง พิกเซล ที่ แปด เอ็กซ์ ของ สิบเจ็ด Pro เนี่ยความละเอียดมันก็เลยหายนะครับ จาก สี่สิบแปด เมกะพิกเซล เป็น สิบสอง เมกะพิกเซล พูดง่ายๆก็คือมันเป็นการ digital zoom นั่นแหละ ถ้าไปเทียบกับ สิบหก Pro ปีที่แล้วนะครับ สิบหก Pro เนี่ย telephoto จะอยู่ที่ ห้า เอ็กซ์ แต่ว่าตัวเนี้ย telephoto แบบ optical อาจจะอยู่ที่ สี่ เอ็กซ์ เพราะฉะนั้นตามชิ้นเลนส์แล้วเนี่ยตัว สิบเจ็ด Pro มันน่าจะซูมได้น้อยลง แต่เนื่องจากว่าเขาใช้เป็นเซ็นเซอร์ สี่สิบแปด เมกะพิกเซล ผมลองดูภาพแล้วตัว สิบเจ็ด Pro เนี่ยชัดกว่า สิบหก Pro นะครับที่มีระยะ optical ที่ ห้า เท่า อันนี้ก็ถือว่าโอเคครับ ดีกว่าที่คิด แล้วก็ทั้ง สอง รุ่นที่ได้เพิ่มเข้ามาเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของตัวกล้องหน้าแบบ Center Stage อันนี้ก็ดีครับ เราก็สามารถถ่ายรูปหมู่ได้โดยที่ไม่ต้องไปแบบว่ากลับด้าน iPhone แล้ว ต่อไปมาคุยกันเรื่องของพอร์ตแล้วก็การชาร์จ ซึ่งช่วงนี้เนี่ยสนับสนุนโดย Cuktech ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ Cuktech สนับสนุนเรามาโดยตลอด ก็เดี๋ยวมาเริ่มจากตัว iPhone Air กันก่อนสำหรับ iPhone Air ช่อง ยู เอส บี Type C เป็น speed ยู เอส บี สองจุดศูนย์ แหม เครื่องตั้งเกือบ สี่หมื่น นะครับ ให้ ยู เอส บี สองจุดศูนย์ มา อันนี้น่าเสียดายนะครับ และอีกอย่างหนึ่งที่เป็น Big Deal มากกว่านั้นก็คือ ช่องนี้นะครับ ช่อง ยู เอส บี Type C เนี่ยไม่มี Display Port ไม่มี Display Port ก็คือคุณไม่สามารถต่อกับหน้าจอผ่านช่อง ยู เอส บี Type C ได้ ถ้าเกิดว่าคุณแบบจะต่อกับหน้าจอที่เป็น Type C นะครับ หรือว่าจะต่อขึ้นจอใหญ่ คุณไม่สามารถต่อผ่านช่องนี้ได้นะครับ คุณจะต้อง AirPlay ขึ้นไปเท่านั้น อันนี้แบบไม่เข้าใจนะครับ แล้วก็ไม่เกี่ยวกับ ยู เอส บี สองจุดศูนย์ ด้วย เพราะว่าตัว iPhone 17 รุ่นธรรมดา มันสามารถต่อจอได้นะครับ สิบหก ก็สามารถต่อได้ มีแค่ตัว iPhone สิบหก อี เท่านั้นนะครับ ที่เป็นรุ่นเริ่มต้นของเขาที่ไม่สามารถต่อได้ แต่ iPhone Air ราคาเกือบ สี่หมื่น ต่อไม่ได้นะครับ ไม่รู้ทำไม ส่วนสำหรับหัวชาร์จนะครับ เดี๋ยวผมก็จะลองชาร์จกับหัวชาร์จของ Cuktech ตัว เอ ดี หกห้าสาม ที ตัวนี้สามารถจ่ายไฟได้สูงสุด หกสิบห้า วัตต์ แล้วสายเนี่ยผมก็จะใช้ Cuktech ซี ที ซี สามหนึ่งห้า พี ซึ่งเป็นสายเกรดเดียวกับตัวสายที่แถมมาในกล่องของ Apple นะครับ ก็จะเป็นสายถักรองรับกระแสได้ สาม แอมป์ แล้วก็สามารถชาร์จได้สูงสุดที่ หกสิบ วัตต์ สายในกล่องเนี่ยผมเชื่อว่าหลายคนรวมทั้งตัวผมเนี่ยก็ไม่ได้ใช้นะครับ ถ้าอยากได้สายเพิ่มตัวนี้เลยครับ สเปคเดียวกับของ Apple ผมก็ลองชาร์จดูนะครับสำหรับตัว iPhone Air เนี่ยมันก็คุยกับหัวชาร์จ Negotiate เป็น พี ดี สามจุดศูนย์ สี่สิบห้า วัตต์ แรงดันอยู่ที่ สิบห้า โวลต์ แล้วก็การชาร์จนะครับ โดยทั่วไปเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ วัตต์ อาจจะมี boost ไป สามสิบ วัตต์บ้างเล็กน้อยนะครับ ตอนที่เครื่องต้องการพลังงานสูงๆ แต่โดยเฉลี่ยเนี่ยก็ชาร์จอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ วัตต์ ส่วน iPhone 17 Pro นะครับ ตัวนี้ก็ Negotiate กับหัวชาร์จเป็น พี ดี สามจุดศูนย์ สี่สิบห้า วัตต์เหมือนกัน ก็แรงดันอยู่ที่ สิบห้า โวลต์นะครับ แล้วก็การชาร์จโดยเฉลี่ยเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ วัตต์ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเครื่องทำงานหนักๆนะครับ มันก็อาจจะมีเด้งขึ้นไปบ้างประมาณ สามสิบ วัตต์ สามสิบห้า วัตต์นะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ถึง สี่สิบ วัตต์นะครับ ซึ่งสำหรับการชาร์จปีนี้ถามว่าเร็วขึ้นไหม ก็เร็วขึ้นนิดหน่อยครับ ไม่ได้เร็วขึ้นมาก ผมว่าใครที่มีหัวชาร์จ สามสิบ วัตต์อยู่ หรือว่ากำลังหาหัวชาร์จใหม่แล้วแบบไม่อยากจ่ายแพงมาก หัวชาร์จ สามสิบ วัตต์เนี่ยก็คือตอบโจทย์แล้วนะครับ ถ้าใครต้องการหัวชาร์จตัวเริ่มต้นก็แนะนำเป็น Cuktech เอ สิบแปด ที ตัวนี้กำลังไฟ สามสิบ วัตต์ แล้วก็ที่ชาร์จของ Cuktech ทั้งสองตัวนี้นะครับ ก็เป็นหัวกลมของประเทศไทยนะ เป็นปลั๊ก Type O แล้วก็ได้รับมาตรฐานมอก เพราะฉะนั้นเวลาเสียบเนี่ยก็แน่นแล้วก็ปลอดภัยแน่นอน แล้วก็สำหรับใครที่จะซื้อ iPhone Air แล้วคิดว่าแบตไม่พอแน่นอนนะครับ ทาง Cuktech เขาก็มี power bank ครับ ตัวนี้เป็น สองหมื่น มิลลิแอมป์ hour นะครับ แอล พี บี สองร้อย เอ็น แอล ตัวนี้มีสาย built-in นะครับ ทั้งสายที่เป็น Lightning แล้วก็ตัว ยู เอส บี Type C หัว Lightning ของเขาเนี่ยก็ใช้เป็นหัวของแท้จากทาง Apple นะครับ ได้มาตรฐาน เอ็ม เอฟ ไอ สาย Built-in ที่เขาให้มาเนี่ยก็เป็นสายถักนะครับ เพราะฉะนั้นก็แข็งแรงทนทานแน่นอน แล้วก็ถ้าเกิดว่าใช้สาย Built-in มันอาจจะยังไม่ตอบโจทย์นะครับ ตัวนี้ก็มีทั้งช่อง ยู เอส บี Type A แล้วก็ ยู เอส บี Type C ให้ด้วย สเปคการจ่ายไฟของตัวนี้สามารถจ่ายไฟออกได้สูงสุด สี่สิบ วัตต์ แล้วก็ได้รับมาตรฐานมอกแล้วก็ได้รับมาตรฐาน ซี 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 นะครับ ใครที่กำลังจะเดินทางไปจีน ตัวนี้ก็สามารถเข้าได้ แล้วก็เดินทางในประเทศจีนได้ไม่มีปัญหานะครับ ต้องขอขอบคุณ Cuktech นะครับที่สนับสนุนช่อง magi มาโดยตลอดครับ โอเค สุดท้ายมาสรุปคร่าวๆนะครับสำหรับตัว สิบเจ็ด Pro แล้วก็ตัว iPhone Air สิบเจ็ด Pro เนี่ยผมว่าปีนี้เขาทำมาดีครับ เหมาะสำหรับสาย Pro คนที่ใช้งานหนักๆ ตัวนี้ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรทั้งนั้น ใครที่ใช้ iPhone มาตั้งแต่ สิบสอง Pro จนถึง สิบสี่ Pro เนี่ยอาจจะพิจารณาในการเปลี่ยนได้แล้วนะครับ ตัวนี้ผมว่าโอเคเลย ส่วนสำหรับ iPhone Air ครับ ตัวนี้เป็น iPhone ที่สวยน่าสนใจ แต่ว่าโดนตัดอะไรหลายอย่างออกไปมากๆนะครับ กล้องมีแค่ตัวเดียว พอร์ต ยู เอส บี Type C ต่อจอไม่ได้เป็น speed ยู เอส บี สองจุดศูนย์ ลำโพงมีแค่ลำโพงด้านบนตรงกล้องหน้าอย่างเดียวนะครับ ด้านล่างไม่มีลำโพง เนี่ยแค่อยากได้ความบางความเท่มันกลับต้องแลกมาด้วยอะไรหลาย ๆ อย่างนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าคนส่วนใหญ่จะมองว่ามันคุ้มไหม แต่ว่าดูจากการสั่งซื้อที่ iPhone Air ก็ค่อนข้างจะซบเซานะครับ ผมว่าคนส่วนใหญ่ก็อาจจะไม่ค่อยซื้อ iPhone Air กันนะครับ เดี๋ยวเราจะมีรีวิวเต็มกันอีกนะครับสำหรับ iPhone Air แล้วก็ตัว สิบเจ็ด Pro รอติดตามกันได้เลยสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
That ice, give me that cool girl, isn't that nice? You like it, right? Attention's on me, right? Dice, rolling that dice, taking a chance on me for one night. Horizon eyes, I hit like dynamite. It's causing commotion. Got a heartbeat eight oh eight. Gonna wait.